เม้าสุงาา้งแคร์พิทอวประเทศหลายทุนตักตการในวันที่ชาวขาเดินทุ่งเก่าปีคริสสองเหงชาวสามขาเมื่อได้เตะม,มาอบรองจุงยิบกองใจเอเดนพีพีโคเขียวไล่เปียดตับเปียดปิวตีเ้าสี่แหล่ไปสิงกองสิงกันซึกงมาแล่ที่แย่ยนียาอีร้อยเป็นเมึงเจริญนาซิกปังติด กิเว่าเย็นกว่าเมื่อวันที่เช้าสามมือซึ้งเวกปะปาดีมาซุ้ีซ้ได้เข้าคาซำไรลถอยเยอกอซุมตับปังเชา้าย้อนสังลาอํำไรเข้าหน้าซึกอํำไรเข้าปัางตึกสัำซุมตับเอลองว่าเจรอเอแลสมิมายื้อกันหมากหลันป่วนเปลี่ยนดังนั้นภายใน khó khéo của lấy nha chặt chứ này sẽ để lấy biệt đập bằng sau sẽ để khám năm quả ảm đại khâu bằng tức xung tiểu đi sau xung tập ảnh này có biến ảnh lạc lai luôn bê tì bà bà đang ngủ chí năm khám bí đỏ ngủ bản hẹn lặng lại chúng bạn hay ảnh dự hình chế là năn lấy bạc สองมา อันเขาปักเศ้าอยู่ไว้ดีน้องแสงไล่ถอยสามมาอีวันนิมน้องลองคูเขียวไลนุกสามอองตีแนไลไปไลเปียดตะปงางเศร้ยายอนเทนีแล่ซึมานโนดกันสันลอยดีมึงซ้ำกว่าตุ้มย้อนใส่คูเขียวป่อยเปียดตะปงางเศราปีนอังหลาย หลีข้อคมดีมองใจอลอยรองจึงหยิบกล่องได้โคเขียวเมื่ออันั้งในห้งานหาหารปอดอันสือเมื่อวัยอยู่นจึงได้ปวดเนื้อยามอยู่ในหัดหานลงมาปอดเมวเออจึงอีกกว่ากันเทียงกันหนึ่งดีเจราหน่าในเขาไรไปสองมาก็ดีน้องแสงไรไปอ้อสามปีวันนิมน้องร้องเลยก็ไรไป คือดีไงจุ้มยีก่กองถันไต้ปีดาทั้งหลายก็ก่อนกันวนด้วยจุม้มโคเขียวเขาไปว่าอยู่ดีละไรยปลไมาอยู่วันให้ห้าเนี่ยมังก็ดี่ครถามจึงนั้นเอาไว้จุ้มอระพีพี่โคเขียววันให้ไรปลายกว่าไงกว่าอยู่ไวด้ดีวันน้องมาเนื้อสองวันดึงเฮออันตนาวัานนิม ป้อเป็นดีน้ำคำจุมบานไทยไรกว่าอยู่ดีหาดินเคคุณอันได้ไรเปียกตะปังเศร้าเสด็จายกว่าหาดีอยู่ไหมปา่าตีมาสูสิีตได้เป็นซึกอันคนเมืองไตใจเยืาา่าเป็นตีม่ง,งอะไรอยู่นี่เสียงกองเปื่อยยื้อกันเขาพอไรไปสิึงไหนเอาไว้เอออันไดนก็ดีอ้าเหมือนกันปีนอกาวเจ้าคือมองสั่นลอยวอนกันหมดเลย ลองเตะเปลี่ยนเมืนอนังไายกันลาดมือไก่ไหให้พี่น้องคาไลหู้เอาไว้โอเขียวหน่เขาไปอยู่ไว้ดังภายห้องนั่มตีเลบาในอึ่องสิบเกาวันเจ๊ไรคะเนี่ยดีเขาไล่กว่าอยู่ยามเดียวไหน่ย้อนสังลาปีนองหุบปัญญานัังหลายย้อนเปือว่าทีเอ็ยนเอวีเฮ่ห้าง ยามไม่เมื่อในวันที่เศ้าสี่หรือทนเก่าปีสองหินเศ้าสามเท่าใดจกวนมือกว่าลาดออดีโคเขียวว่าเตอ่าไรคํานํามาสารที่ว่าใครคําก็ป่องวันดังยาก่อให้นุงโคอาัดกวนมือเสดคําคนําไล่ปอนนุงโคสึกเสดคานํามายาหลักหนักเท่าใีเ,เขาํำเสียวปันฟ่างปันสติ

lại biệt tiểu thì sau lại biệt tiểu sau sẽ là hạ tiểu mày lời đoạn chúng như còn màn trời đứt cắn biếm tạp sẵn loại đi mơ đầm tương chỉ lắc khô khiếu lại xong mắn biến quả một cán ăn của chúng như còn cản tay này thán cho hiến sáng khảo đăng nữ đi khu cam hiểu bí đỏ một bản thêm năng này thoái chê lan สองตับบังสาดีน้องเสียงกอกป่ายาวสามปีวันนิมน้องลองจอมสันลอยนั่นอาม,มีโคโขเขียวส่องถอยกว่าอยู่ภายของน้ำดังอึ่องสิบกบวนันเซงเซปีน้องอะไรเพรื่อถอยกว่าที่อยู่แก็บน้าเจะไรห้องคนเมืองกว่าไหนบน,นี้ กว่าลาดจุ่มวันให้คู่เขียวเมื่อไรชาวเมื่อว่าวันที่ชาสีเดื่องคนเก็บลาดไว้อย่าให้เขาข้ามนำบ้านน่ะสามที่ว่าข้ามตีไรลาดเท่ากันไั้สองตีไรนูโคลบนเมืองสีครับเพราะว่าข้ามนำมาลอยดองโคสิกอริยาเฮายืดคู่เขียววันเมื่อไรพี่เองวันแค่เท่าไรป้องว่าอย่าตุ้ง ปอตอุ๊เมืองยากินเออลืนชุดมาหยดีย๋ได้าวางคื่อ่ะเดีได้วางกางอ่ะดีได้วางกลางอ่ะเพื่อนดีฉีบเอาห้าเปิ้นในขาเข่าขาหนัมา,า่ะอันใก็หีอ่ะไม่มีข่าวมาผู้ใหญ่กุลงวังให้มเจาเจะลำเปิ้ตึกกันเปิ้หิมกันสันลอยตีม,มึงเฮาอําไลตึก hao mày quá là sĩ quay ca sâm lại thoải tập bằng sau này mày bị lì chết dài là hao lại thằng là lai này bây giờ cũng luôn quan hay mang con em chạy là lại đi ăn đi đi lại ngơ lại thoải bà đi bên đi chỉ là xong nong xiang giờ có vạn nim nong nong chom sẵn rồi quay đường ship cao à ở lý ปาฏิโมสูงจิตได้เขาค้าได้กว่าอยู่ภาย皇นั่งหมดพอคำนั้นมาที่ยวอีชาวปาฏิยูนี่เห็น,น,นที่ถือได้ติกคอตายติกคอตไตนี่รู้ว่าเส้นมันก็่อย่งปีนอ่นั่งไหลเออเงาไลนา์นี่อีอาร์ไม่วันมันเนี่ยคอเขียวเขาค้าได้เป็นน้ำมาเป็นศึกศีลธรรม ป้อมัดไว้ได้ปีดุจจีนันอยู่ได้หมู่จีนนั่งคำเขาได้เฉลยเขาได้กว่ามีกว่ายื้อในยังขันจะได้หยาบไหมปารีมัสุงสุดแล้วเขาได้เสียงกองเปียกเสียงมาลังมังกันเขาได้ยินเสียงมันหลังเหมือนอย่างลอยตีเมืองมันเชลยโคเขียวหอกขาสำบ่เลยถอยถอยปีน้าเท่าไหร่อำเูอเลยว่าจริงอุ้ยคนทุ่งเมาจีนันเขาหรือหูดีที่สุดลอไม่เอาไว้ วันดังหนองมาเหนือฮสองมากกว่าวันติ้งเฮออันตัวหน้าวันนิมอยอะกว็วันหาหินเคขุ่นน้ำค้ำตีอยู่ใหม่ปีหินเสียงเฮาคาเวก้าเปิืนสมัยอย่าตุง่งปอกว่า,าละ่ะเทียนอีล,ล,ลาา่ายอย่าไปข้าำคำาน้ามากกว่าเยอะ้ำหน้ามากกว่าเลยวะเฮ่ามือมึงขีห้าข้าหรือสิบขีลู มื่อมึงขี่เี็มจอกใส่คอกแทงน้ำมันทนเยอะปีนอ่อนรงไหลเออเงาลายมันปินี่นที่ไหนเอาไว้ให้คนมึงได้ไรคู่ไรป่องใส่เงาลายปารีมาสูงจริงได้บ้านหมดได้ตีถุยใจหลวงไว้บ่ใครมีเออเปิ้ลหมีเงี้ยนหมอกกรนารันก่อนท่าว่าวิกาพบวนหมอทัศสามเกีมการเมืองปอร์ไนต์ตีวนว่าเทไรซิกมังยูก็ตับตับเสด็จหนันกเหมือนกัน แค่ทีก็เลยให้มักมันหลังกาเปลี่ยนลงในะจองเหมือนเจ้เาอะไรในวานก็เลยให้มันกวาดตกดีโคเขียวอยู่ก็เลยนางคือโคเขียวคนไ,ไป้าเออโคเขียวช่้ำกูมันนี่โกเทียรอยี่ว่ากลับในแหละโคเขียวอดีรัตว่าเออเรียลเขาได้ปันมาแล้วเขียนอเอากันตายเขาได้เวียเมื่อเขายื้อกันไง เผื่อชาวสามารถสิงกองเย็นปีดั่หลายสลร้อยปีมึงไม่เย็นหมดเวก้าโคเขียวได้ไปหรอกมันเลยมาอยู่ขึ้นหี่ลาเอออันนในขณะมันบอกว่าตกล็อกอันนั้นเฉียนอีได้ซึ่งมาในล้ำน้ำยับมือกันในเจลืออ่สิงกองลือหลังเจรดอกคอยเกี่ยนการดังการสิเจอในหลอกเลี้ยนเลียนเกมต่อโคเขียวหือมันก็เป็นไง บอทัน่าป้นยื้อกันเอาหมากมันลือหลังปึงปังปึงปังลือหลังมันกันเอาลือหลังอยู่ที่ไหนเที่เทาป่าดีเมื่อสูงจริงได้เฮาค่าตกใส่สิงกองเส้ปป็่ได้ยถอยเนี่ยมันถูดีเป็นกะมันถูดีมีกาเมื่อว่าเป้นหลอกโกจกหมิ่นไปดังผงป้นทําล้วมันตกันนะไหวนาว่าลือหลังมันเอาลือเนีย ha trong đấy, bẹt tóc, tỉu tan sau dưới song, dưới là nữa lôi lôi, nón xẻng, lôi loay quan niệm, nón lông, đạp chân lạy trên này lôi loay họ để ở dưới đó, hơn sáu tuần là khám năm qua, ở yu khoai khoang, bì đó là bao xum xum lần tan dấu, khô kiểu lai, yến, ẩm mồm vận can cái อันดังนั้นยน้อนเขาเห็ุผดไว้เออฝากพี่น้องข้าเชร่ยยชร์เปนเพียไรกับสืบเสียแล้วคำเรวยองข้อที่สองเมื่อวันที่เ้าสามเดือนหน่นเก้าปีสองสิง้าสามกาูก็ได้ดองกันว่าเฉลนเฮีย,ยนสเวียดหูเวียดหางเสี็จตึกโนดปันไปเาดีเหมาสงสุดใดตับสูงสุดใดข่าตนโนดาะไม เมื่อปฏิมาสุสิได้ออกข้าวตังในเขาลาว,วาโกกังคนคือโกกังจีน้เชนตังกว่าโคเขียวก็มีนาตีซ่องอันเมนค้างอ้นเมืองหนึ่งกับก็บขี่สังเกตได้จอมกว่าเสียนไลยฮะเสียนตังนี้อถพีอ่านแล้วเนาะอ้วนเมืองอันเป็นคือค้างในโกกังนั่นเขาบอกลกาจางนี่เทียน,นอีเอยออาหู พราะว่าเขา,าในตุงเหี่ยวของเทียนอีก็ปึ้งปั้งเข้ากลางวึ้งวึ่งปึ้ง,ปงเป็นที่ค่ะได้ทำที่ยังมีเขาอันยอดอไรเทียงรู้กันเทียนอีกเขาได้ขาลาดว่าอันนี้เป็นการสั่งสอนโคเขียวเทียนอีปีในลาดัมฮู้ฮ่ามาให้สั่งเนี่ยมันคลาดเช่นนั้นปีนอ้อยเท่าไรที่ได้ว่าเปึป้งปานตึกสั่งสอนเจะว่าสั่งสอนปล่อเยเยลวให้หลายปอกหลายกำทำาต พอมาหุกจู่เนี่ยลังหไปลังไหลโคลเขียวหน้าพอมาด้วยเหมือนไก่อันอยู่ในมือเที่ยงในอีในมือขางในมือโกกั้งในมือพีอ่ดอแเอาออกโคหอนบนยิบเงายิบปลายไปไ,ไอกองตกไอกองมิดเหมือนบนเพียนการจะได้ชิบจึง้งเออพี่ดอเขาวนด้วยพ่อข่าวล้งหลับมาได้ยังยอบไปตัวริบโคเขียวเทียงลูกก่อนจ้า <c oughs> ไล่ห้ามไป ยีรายการเดิมใดฮะวลยไรว่าโคเขียวโดกซุ้มแหลมาจ็บกว่าตั้งหนาเหมือนกันเมื่อได้อีกทีรการได้ถามมือขึ้นว่าโคเขียวออกไรในต่งเฮียวยอห้าเขาเล่าว่าผลหลังถอยออกมาไรไม่อยู่ดีวันเก่าวันห้ามตีนึงปีดอกหุบนัทญางานไรถอยออกมาไรอยู่โคเขียวว่ามันจ้างเทียมเฮียงอันตีตีว่าๆเนื้อปืนตีเจอในยอนบัวยานไกลการยาวกอเหียงควงกอสมำานำเมือนนั่ง ตั้งนาเกียงห้ากว้างอา้ายปางหมื่นอันอยู่นะมึงปาเมืองปาเนี่ยหรือไม่อยู่สีเบียร์วาปีดอกมาเนี่ยอะไรในซีเบียร์วาในจุ้งโคเขียวมีชาวหาโกะอ่ะเอาไหางานในซิเบียร์วนในมีชาวหากโกะอันถึงสามสิบเอาไว้เก็บขอนให้ย้อนเงินห้ามนั้นก็เอาไว้ให้พอลิสตัดทิ้งผู้ละคนจวนฮะถ้าสามสิบก็เนี่ยเอาไหมเดี๋ยวเฮียงดีในมาจอยเทียมติโกอสั่งไร าฏิมาุงทรได้ับซิสิเดลคาเลอูไขยามเดียวนั่เอาลือเทียง่ยงลือหลังโคเขียวห้องมนเสไ็้มาหมังดังจานก็ลือหลังเหมือนกันจุ่มปีจุ่มน้องไว้ดีเหมือนกันโนดปันตกปันโคเขียวเขามาได้ตุงเที่ยวปีกหูปีกหางสิบตับตั้งใจเยื้อเนี่ยเหมือนทางใต้วันวานั่นก็อันนี้ก็เอาลือหลังเหมือนกันลือหลังกาไนี่ข็งกว่างมากี่นาทงอะไร Bob, hữu dạng của bạn. Erm ơn <Nun> bên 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 เมื่อเดี๋ยวนี้นมันมีข่าหลายๆข่าออกมาเยาว่าขค้อเขียวอันอยู่ไว้เมืองเยยนห้านำตู้เมืองปลานำพะกกาโกดขายที่เลอร์ซิมว่าชาลีรัตน์าอย่าไิตุ้งอย่าไิดขีเก้าแบบมามาอยู่ดีแล้วก็ให้อยู่ที่นั่นกําหนึ่งเมื่อยามตึกแก่หลิดกันอยู่ให้บอกว่าเพราะตุงองอ้งเอาง่ายหนดกกําเดียวปีดนอของปัญหาตั้งไห หลวงเนี่ยมันมีข่าวว่าป่าอุบัติบางสร้างอีกอันป่าอุปะนั้นเจไรล่ะว่ามันเป็นการยื้อผิดและการยื้อหญ้ากันคุยห้อมในดําใจสิยื้อจราติปริมาสูงที่ได้ดับสิ่งที่ได้ทําว่ามันจะเจไรใครใครหาเรียนถึงเอาตาเป่ายื้อเฮาเขาก็ฮู้ว่าเปียนเฮาเวียนบ่เวียนทางศรีมังถึงไหนเอาไว้ ตอนนันเ,เองเจริญจังตอบร่างขึ้นว่าอันเข้ายือ้อผิดกว่านี้อันสูงขึ้นกว่านั้นโคเขียวดีกว่าจอยมันจะได้ยื้อเฉยไหนจีร่างเนี่ย,ยลองเตะมันในโคเขียวไม่กว่าจอยมันเจราญอีได้เอาเงาไลยอันไหนเอาตีด่างอันไหนเอาด่างผิดอัเลนจะได้โป้เหมือนโคเขียวมันดีกว่าจอยมออันน,เน,น,น,เน,น,นะเขายืาอยาาย้อไปแล้วปีนนนหนอนางไง เออลองตั้งมันเป็นจังไรเอาไว้เงาลายส่วนสินสารประหลิงสางเนียงวันเมื่อใดในวงการตับหดผมผมเขาข่าวสุขสับเป็ดมดผู้เลยเฮ็ดจิงยิ่สิกว่าเอออันไรขนาดเงาลายเป็นอยู่ลองย,ายา่อยย่ำเกาลีลองต่งหนึ่งกาหลีการซิกเกลีอุบโกวกาลีลองติ้กเกินเกาหลีพี่เราพาติดตามข่าวได้เดีด๋ยวเลยพูดสิบจังไร ข่าวขาไมา่ได้หนูขอข่าวไม้สามปาดีมาสูงสุดใดต่ำสุดสุดใดแอร์รพีพีช่องมึง,งโง่เทียมเฮียงมาสามบาทไปไรบ้างดังจอกเมือมึงโง่ผายนอกผู้สนจะไหนไม่ลองแิ่งแข่งกันไหมกุ้ยกะพอข่าวามาโดยวันที่เช้าสี่เจ็ดโมงกลางค่ จรไดอยู่ดังทุ่งหูสวนจะเอาหมักยำกว่าดีปาริมเอซุงที่ได้ดับซิ่งที่ได้ปักเสาอยู่ไว้วันแล้อกิได้รูว่าโคเขียวได้ไวจเงินจค้ำไว้บ้าเปลี่นปีไอลงไว้บ้าเปลี่ยาตัดขึ้นอย่างไ้อ่ำตอบขึ้นถี่ย่อยอีกพาะ่เอเขา้ไปย่อมแล้เขาจดมีใจเงินใจคจงไหน่อ่ำนั่นก็ ลูกน้องทั้งต,ตายต,ตานยนี่ยามันจะมีทางหลาก็ะยะอเขาเลยในกอจังเปลี่ยนไปปีนอกเท่าไหรเออดีผู้สวนในหลากหลายหลายวันป่วนมาในโคเขียวเทียมเพียห้างเทียมเพียห้างในอยู่ที่ไร่กันเอาคัดเจอเสดทัดถามปีนอ้องจะมีอะไรทิมพอมปารีวันนกผู้ส่วนมืงงอ,อ,อกง่เสดเอาไว้คาราบาลัลงเคียวมืองโง่ในเขาเทียมเพียเออสามปากสามปากไป เวการมามกกนได้ก็ได้ตีอัมทูสังย้อนเจนอีอยู่ตี่สูงแลเอาตีว่ามดยอไวไายสีของเสียวขึ้นสุดได้ดับสิดสุดได้ไล่ถอนออกผู้สูงต่เดเป๊ะเจนอีเขาไล่ขึ้นนั่นหลูหหิงสองหิงมันเนออไหนโกบะป่ะปวนมันเนออพื้นตีพี่ดอกคาับไล่การล่าตัดสีลองการทัศน์สังจะไหนโคเขียวก่อใจโคไล่ก่อหนัน เข้าเปลี่ยนหนุกหลานคนมึงไใจเลยดับซิกจิงได้หนังกันจาน้างตก็เป็นเครื่องมือเวเนอร์เนี่ยลายการในทัศทางในมือดีจ้าติดกันเดียวก,กุนนวยกับโค้ดไล่์เหมือมากคาา้ดเขียวถวา่าอันมาแล้วแด่ผู้บันเที่ยงอะไรก็ดีคู่ดีกันในค้ดเขียวในมาใหม่ใจอยู่จุ้มปีจุ้มน้องเข้าหนังกันมาอยู่ด้านไลน์ขามาอยู่ด้านเกี่ยว,วางโตมาอยู่ด้านมึงถึงไม่ใจนะม,มาเฮ็ดโค้ดสิเด้ เขียวไห้กูอ่านสีเขาคิดมากโคเขียวมากพอเหตุใดก็ดีโคลายมากเหตุใดก็ดีเหมือนกันนะเขาเป็นได้หนึ่งกันนะไม่ใจนะมาอยู่ดังเจ้าปูอ่างโต่เฮมาอยู่ดังทุ่งยืนเฮเมืองกึ่งเฮเสียดางเมืองหนองไล่ขายก็ไม่ดังหนอเป็นกุล่ะดังหนอนั่นหนาดังหนอนั่นอัมสักกว่าอะไรก็เืคอนใช้กึดยึด ปคนที่จำคนเวียดเบียงปคนยูไทด์คนโตเบียนคนขี่เนเ,เ,เป็นเด็กเป้กินศักดศรีเนี่ยไทยได้ละจึงนะสีเลี่ยเกี้สีลีหน้าตาเนี่ยมีเอาให้ตัดสิ่งใดเอาขาดพอดเนี่ยเฮ็ดสังเละเฮียงดังเจาะกวังโตเมื่อกึ่งายขาเนี่ยอําเมาขึ้นว่าล่ะปัะจานมีของเสียวขึ้นตรได้รู้เขาก็เฮ็ดแต่วันไทยวันไทยก็เฮ็ดแต่คนลายเขาเห็นตับสิ่ใดหนึ่งเฮ็ดสังเละเขามีหมีหูวใจอะไรเลยเหวน อันเป็นเถียบเธือ,อนเป็นใครเมืองเฮานั่นทำ่าจุ่มปี๋จุ่มนออุ้ยก็อุ้ยดียวของห้ากเก่าว่นในมันเขาเปิงกนันนะมันพิษไว้เออเนี่ยเฮาก่อนพออไรถอยไลยข่ขาถอยมึงกึงก่งจอบกุ้งโตปาริมัสูงสุดได้เขาในนาเรียกน่ะฮะอําจังเอาหน้าก็ไว้ดีแล้วฮะโคเขียวก่อไตโคลายก่อไตสิกวันให้ก่อดดาจื่อจ่า อันเขาดีไม่เจอเนั้นกคนอยู่นีนจากมึงขี่ใชทิ้งไปมันมีเยอะก็เป๊ะกินคนเขาเก็บขวนได้สรืเผียวคือเขาอันนี้เขาดีไม่เจอที่ไหนโคเข,าขาียวข่าวันไรใครจ้างอย่างึ้นเจ้าคือเรียกรอกอันยิบก่องกาให้โตสูขึ้นมาฮะชนชาติชนเผ่าเนยมันปึงแบบ เขาได้ได้ค <pled for> ุกกลอมน้อมอยู่ได้อาเพื่นห้าป่าดีมือสูงได้ในว้วนมันนี้หนึ่งยีได้ไร่กันนัว่าให้ถอยเป็นมึงกึ่งแล่ถอยเป็นเจ้าปัวงโตแลยถอยเปนไล้คาเลยโคเขียวก็ไตโคไร้ก็ไตเคลียดกันจืดจาดวันมือหนึ่งกันอันเท่ารีไม่เจอในทั้งเหนือต่างยาในปางใช้หมู่เจนนำคำเลย เออมาก็เหมือนแต้มึงเลยขอผมหูดีปวอาถมยผลห่งมาสินกว่าแล้วก็อยู่อ่ะตีหนึ่งในปันเงินตา้ายยู่ป้าป้าหาสมาใหม่จะจุ่มดีจุ่มน้องแล้วมันจงงืมเยี่มันฮะปีด,ดอดอะไรซึกใไต้เนหรยอได้เช็ดจืดจัดมึงไตหกหมื่นสองยหาปักล็อกลักปันมุนเนี่ยนดินไต้เนี่ยเสียนไปหลายมึงไตหาสิบห้าจีบจรงไตในสิบสองีดวน สึกได้โดยเปียนดีเนอเนี่ยครลาติงให้ปองใจงอีนึงรู้ไมมใจคู่ไล่ยิ่งสังอะไรยิ่ไล่การเนี่ยยี่นสุดดูเสียทัน์สังเน,น,นี่ย,ใ,ยใครลาติงเอาเฮียงมึงกึงไล่ขาเสียคกินกัอยูไว้หลสันโตสงังหะมึงกุ้งห้าลอยลุงนำสันห,หวันตัวห้าหมูเจียานำคตีนมีไปมามีนัินปักไว้แหละมาไม่จะอยู่ดอกเตียบดอกเตียบปจานนี่ยกูมมนเลยตกลึ้นหเหน่าเฮียงหลือไกูมมนหนาห้าปีนอ้องเออ ทัดใจวันนี้นึงใหญ่กุลหลวงเขาค่ะฝาก FC ผู้บันแห้งแช่เป็นเพร่ไร่กันเมืองสุข